จากโจทย์นะครับผมจะยกกำลัง3ทั้งสองข้างนะครับ ก็คือเอาฝั่งนี้ยกกำลัง3แล้วก็ฝั่งนี้ยกกำลัง3ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หน้ากำลัง3ครับ บวก3หน้ากำลัง2หลัง คูณหลังนะครับ บวก3หน้า หลังกำลัง2หลังกำลัง2แล้วก็บวก หลัง กำลัง3ขอจัดตรงนี้ก่อนนะครับ ขอจัดตรงนี้ก่อน ก็จะได้อะไรครับ a กำลัง3บวก 3 a ครับ เพราะว่า a ตัวนี้มาตัดกับ a ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวก 3 ส่วน a ครับ บวก 1 ส่วน a กำลัง3เท่ากับ 5 กำลัง3ครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเคลียร์ตัวเลขสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้ากำลัง3นะครับ3ตัวนี้กับ3ตัวนี้ผมจะดึงออกมานอกวงเล็บนะครับ เหลืออะไรครับ เหลือ a บวก 1 ส่วน a ครับ แล้วก็บวก 1 ส่วน a กำลัง3เท่ากับ 125 นะครับ จากโจทย์บอกว่านะครับ จากโจทย์บอกว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ 5 ครับ ผมก็จะแทนค่าเข้าไปนะครับ เป็น a กำลัง3บวก 1 ส่วน a กำลัง3นะครับ ผมจะเขียน 2 ตัวนี้ให้มันเหมือนกับโจทย์นะครับ แล้วก็บวกด้วย 3 คูณกับ 5 เท่ากับ 125 ดังนั้น a กำลัง3บวก 1 ส่วน a กำลัง3เท่ากับ 125 ลบ 15 ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 110 นั่นเองนะครับ